เมนูปลาหมึกหอมยักษ์ตัวใหญ่ๆเลยโอ้โคตรใหญ่ สดมาก ก็กราบสวัสดีครับนี้ก็อยู่ช่องอาร์มจัมเปอร์นะครับวันนี้ เมนูปลาหมึกหอมยักษ์ตัวใหญ่ๆเลย นี่ น้ำจิ้มสูตรน้ำปลาร้านะครับสูตรผีบอก นี่ดูผมยกให้ดูเอาตัวไหน
โอ้
โอ้โคตรใหญ่
เคลียร์พี่ก่อน
อันนี้ เกือบ3 โลอ่ะ5ตัวนะครับ เกือบ3 โลนี่นะเรามีเครื่องมือ หั่นนะเราใช้กรรไกรมาตัดนะครับ หมึกไม่สุกหมึกไม่สุก
ได้เหรอ
สุกแล้ว กรอบ
เบื่อ
สดมากน้ำจิ้มสุดยอดเลยอ่ะใส่เยอะเลย
อืม
ผักครับ โหระพา หอม
อืม
สดมาก โหไข่ด้วยตัวเนี้ย โอ้โหเต็มท้องเลย โอ้ยนิ้วออกไม่ได้
อืม อืม
เต็มคำเลย ใหญ่เกิน ปีกครับปีกนะ
อืม ทำอะไรก็ติดฟันด้วย อืม
ครับ
อืม
โอ้โห
ไม่ค่อยถนัดกับปลาหมึกเท่าไหร่
ขนาดอะไร ขนาดอะไร
กุ้ง
คลิปหน้าทำกุ้งน้ำปลาร้า2 โล มา ลุยคนเดียวครับลุยคนเดียว ไอ้มันกินไม่ถึงตัวเลยมันอิ่มแล้ว หนวด ผักนะครับ สุดจัดประหลัดบอกหนวดนะครับ เนื้อครับเนื้อ ใหญ่เกิน สุดยอด จริงๆ หนวดนะครับหนวดมาหนวดอีกกินแต่หนวดวันนี้ มา โอ้โห อร่อยอ่ะหนวดอ่ะอร่อยแต่ตัวไม่เหนียวตัวใหญ่ กินไป3หนวดแล้ว กินไป3หนวดนะครับ อร่อยอ่ะน้ำจิ้มอร่อย เผ็ดมาก เผ็ดจริง ปีกครับรอบนี้ ปีกก็กรอบ ปีกกรอบจริงๆปีกกรอบจริงๆกรอบจริงๆ ผัก ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กินแต่กุ้งปลาหมึกอะอร่อย คอเลสเตอรอลต่ำ กินแต่ปีกอะครับ กินแล้วบินได้ปะ กินแล้วบินได้ครับปีกกินแล้วบินได้ ผักใบเขียว กินแล้วขับถ่ายง่ายนะครับกินเมื่อไหร่ออกเมื่อนั้น มา นะ กรอบนอกนุ่มในนะครับ แบบว่าเหมือนทุเรียนอะ กรอบนอกนุ่มใน ฮะ ตัวเดียวกินหมดจริงตัวใหญ่มาก เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ ยชิ้นใหญ่ เฮ้ย มาครับ ฮะ หนวดอีกแล้วกินแต่หนวดวันนี้ กินหนวดหมดเหลือตัวไว้หลังกล้องกินนะครับ อร่อยอ่ะ นะหนวด พักหลาย อันนี้ปากมันนั่นแหละจริงนี่ปากปลาหมึกครับเคยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าปากมันนะ เนี่ย ปากมัน อันนี้แขวมันนะครับเนี่ยแขวปลาหมึกกันเป็นนี้นะครับแขวปลาหมึก เนี่ยแขวปลาหมึก กินไม่ได้มันแข็ง เดี๋ยวเป็นไง เดี๋ยวเป็นไง มา สุดยอด สดจัด
ล้างน้ำยาอย่างดีนะ
หนวดไหม หนวดเดียวนี่กินเป็นชั่วโมงจริงๆไม่หมด
บอกไม่เผ็ดกินมันก็เผ็ดนะ กินกับข้าวมันก็เผ็ดนะ
สุดยอด อันนี้คือช่ว
โอ้ยเนื้อหนาวอะ
งหัวใจปลาหมึกนะครับ
โอ้ยมีหัวใจด้วยเหรอ
ปลาหมึกก็มีหัวใจเหมือนใจผม
ใช่เหรอ
ก็ไม่มีหัวใจ
พูดอะไรวะ
ไม่แบบว่า ก็โสดนะครับก็โสดนะครับ ได้คนมานั่งกินด้วยสักคน
โสดครับผม
โอ้ยเหี้ยจากหลังกู
ไม่เห็นตู้เย็นนะ
อิ่มละ
อยากให้รีวิวหลังข้างหลังก็บอกได้นะ
เฮ้ยฉากมันยู่ฉากมันยู่
อยากมันยุ่ง อุ้ยฉากจะหลุดแล้ว ถ้าอยู่ดีหลุดแล้วมึง ตาย
โอเคครับ1 2 3 4 5เหลือ5ตัวเหมือนเดิม <laughs> เหลือ4ตัวนะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง3ตัวครึ่ง หนวดเหลือหนวดเดียวนะครับ4ตัวหนวดเดียว <laughs> กินแต่หนวดโอเค คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
เผื่อใครกินนะ
และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ของผมครับคลิปหน้าผมไปทำอะไรก็รอติดตามดูครับ
เสียงกินแล้วขี้ดี
โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกดติดตามโอเค What the fuck? วิเฮียจากหนังหลุด
Every time.